วันนี้นะครับจะมาสอนทำขวดกดเจลล้างมือแบบอย่างง่ายกันนะครับ ไม่ต้องเขียนโค้ดใช้อุปกรณ์แค่สองตัวนะครับ โมดูล ไอ อาร์ Sensor Infrared ห้าโวลต์ขนาดเล็กนะครับหนึ่งตัว แล้วก็จะใช้โมดูลรีเลย์หนึ่ง Channel อีกหนึ่งตัวนะครับ ในการสั่งงานปั๊ม ดี ซี ขนาดเล็กตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อน โมดูลชาร์จแบตเตอรี่นะครับ สายยางสำหรับ จ่ายเจลออกมานะครับ สาย jumper อีกสามเส้นนะครับ กระปุกล้านยี่สิบทุกอย่างอีกหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อกันครับ ที่ตัวโมดูลจะมีขาอยู่ทั้งหมดสามขานะครับ จะเป็นขา วี ซี ซี ขากาวแล้วก็ขาเอานะครับ ที่ตัวโมดูลรีเลย์ก็จะมีขาอยู่สามขาเหมือนกันนะครับ ขา วี ซี ซี ขากาวแล้วก็ขา in นะครับ เราจะเอาสามขานี้มาต่อถึงกันนะครับ หรือว่าจะต่อผ่านสาย jumper ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อเอาเซ็นเซอร์อินฟราเรดตัวนี้มาสั่งงานรีเลย์นะครับ ด้านล่างของตัวรีเลย์เราก็จะทำการแก้วงจรใหม่ด้วยของเดิมที่เป็นขาคอมต่อออกมาตรงนี้นะครับ ให้เราทำการตัดลายปริ้น ออกจากกันเพื่อไม่ให้ไฟ in ที่ต่อเข้ามาไหลไปยังขาคอมตรงนี้นะครับ เราจะเอาสายกาวแล้วก็ต่อจ้ำออกไป เพื่อให้สายกาวมาออกที่ขั้วคอมนะครับ ส่วนขั้วที่เป็น เอ็น โอ นะครับ ก็จะมีไฟบวกออกมานะครับ เป็นไฟบวกลบตรงนี้เราก็จะไปต่อกับถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเราลองต่อแบตเตอรี่เข้าไปดูนะครับ ว่าปั๊มของเราจะทำงานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ ไฟสถานะ ไฟสถานะที่ตัวรีเลย์โมดูลเซนเซอร์ standby แล้วนะครับ ไฟจะขึ้นเป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดมีวัตถุเข้ามาใกล้เซนเซอร์นะครับ ไฟสีเขียวจะติดที่ตัวรีเลย์ก็เหมือนกันนะครับ เสียงปั๊มทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำการติดตั้งลงกระปุกกันนะครับ